ตามธรรมดา ฝูงนกก็เข้าสู่ฝูงนก ฝูงปลาก็เข้าสู่ฝูงปลา ฝูงเนื้อก็เข้าสู่ฝูงเนื้อ คนเรานี้ ไม่รู้จัก ว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงถึงได้สงสัยตลอดว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ร่ำรวย ทำไมถึงต้องเจ็บต้องแก่ ทำไมถึงต้องทุกข์ ไม่มีสุขอย่างเดียว จะเอาสุขอย่างเดียวได้ไหม เพราะอายตนะเป็นเครื่องเชื่อมโยงกัน ถ้าเราเป็นคนหรือเป็นฆราวาส ก็บำเพ็ญบุญบำเพ็ญบารมี ก็ ทำบุญทุกๆวัน รักษาศีลทุกวันนั่งสมาธิทุกวันก็จะมีความสุขอายตนะจะดึงดูดมิตรสหายคนมีศีลมีธรรมเข้ามาสู่ในอาวาสในบ้านเรือนของเรา บ้านเรือนของเราก็จะมี เหมือนเทวดาลูกหลานก็อยู่ในโอวาทมีคุณธรรมมีความดีมีวินัย เพราะว่าทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยมีวินัย ได้อยู่ ได้กระทำในสิ่งที่ดีเวลาพูดก็พูดดีเวลาคิดก็คิดดีเวลาทำก็ทำดี คือ ทำในสิ่งที่ดีเป็นคนมีศีลมีธรรมหรืออยู่ในแวดวงของคนไม่มีอายตนะไม่เหมือนกันเขาก็จะไม่มาสู่คนดีเขาก็จะไปอยู่ในวงเหล้าก็สู่วงเหล้า วงสุราก็อยู่ในวงสุรา วงขี้ยาก็อยู่ในวงขี้ยา อยู่ในวงอบายมุขก็อยู่ในวงอบายมุขอยู่ในวงของพวก เอ่อทัวร์พวก ไฮโลก็อยู่ในวงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย คนเราเนี่ยถ้ามีอายตนะเช่นไรก็ไปสู่ภพภูมิเช่นนั้นไป ทำความดีก็อยู่ในภพภูมิที่สุคติภูมิอันมีสวรรค์ วิมานเทวดา พรหมเป็นต้นถ้า ทุกคนมีอายตนะ มีแต่เรื่องเหล้า เรื่องกินเหล้าเรื่อง เล่นการพนัน เล่น บอลนะผิดศีลผิดธรรม เขาเรียกว่าไม่มีศีลซะเลยเนี่ยมันก็ไปทุคติภูมิอันมีสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยอายตนะเป็นต้นเป็นเครื่องดึงดูดจิตใจ ถ้าเราฝึกลูกหลานของเราเนี่ยให้มีวินัยให้มีคุณธรรมมีศีลมีธรรมเราก็จะมีความสุขและมีเขาเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลาย มีคนมีศีลมีธรรมเข้ามาสู่ใน บ้านในเรือนของเราและเราจะมีความสุข การที่เราจะดูแลรักษาก็ต้องฝึกตนให้อยู่ในศีลในธรรมให้นำจิตมาไว้อยู่ในกายให้นำใจมาไว้อยู่ในตนให้อยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกันไม่ขึ้นไม่ลงไม่ให้กระเพื่อมให้อยู่นานๆเราจะมีความสุขเป็น